หมูยอผัดพริกแห้ง <coughs> ขอโทษทีค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวสุภาพรจะทำสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้สุภาพรจะพามาทำเมนู หมูยอพริกแห้งค่ะ ผัดหมูยอพริกแห้ง อุปกรณ์ของเรามีหมูยอนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ แต่สุภาพรใช้หมูยอพริกไทยดำกระเทียม แล้วก็พริกค่ะพริกใช้พริกแห้งนะคะ นี่ค่ะเรามาเตรียมเครื่องกันเลยค่ะ เราจะหั่นกระเทียมเป็นแว่นๆตามใจชอบแบบนี้ค่ะเพื่อน หั่นเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ พริกเราก็เอาตามที่เราชอบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะมาตัดพริกแบบนี้ค่ะเดี๋ยวพอวันใช้กรรไกรตัดนะคะแบบนี้ค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจชอบเลยค่ะ หมูยอเป็นหมูยอพริกไทยดำนะคะ เราก็หั่นตามใจชอบค่ะ ภาพรจะหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะแบบเนี้ย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจเราเลยนะคะ หั่นเสร็จก็นำไปทอดก่อนแล้วค่อยมาทอดหมูยอให้กรอบตามความชอบใจก่อนค่ะขออนุญาตใช้มือค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ หั่นประมาณนี้แล้วก็มาทอดก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยผัดค่ะ วัตถุดิบเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเราจะไม่ใส่อะไรมากนะคะ สิ่งที่เราใส่อีกอันก็คือพริกไทยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะเราจะมีอุปกรณ์แค่นี้ค่ะ หมูยอกระเทียมพริกแล้วก็น้ำมันแล้วก็ทอดแล้วก็ใส่พริกไทยหรือใส่ซอสนิดนึงค่ะ มาเตรียมตั้งกระทะทำกันเลยค่ะ เติมน้ำมันค่ะเพื่อนๆก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เราจะทอดหมูยอก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็เอาหมูยอลงไปทอดก่อนนะคะกรอบๆค่ะ ทอดให้กรอบตามที่เราชอบใจเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะแล้วก็จะทอดกรอบๆค่ะ ทอดจนให้เหลืองนะคะค่อยเอากระเทียมกับนี่ลงค่ะ เอากระเทียมกับพริกลง แล้วแต่เราชอบใจกรอบมากกรอบน้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ผัดหมูยอแบบนี้เสร็จนะสุภาพรก็จะพอแค่นี้นะคะ ออกมาใส่กระเทียม พริกแห้งค่ะ จะใส่ซอสฝาเขียวไปนิดนึงนะคะ พอกระเทียมเหลืองแล้วก็พอได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ เราก็จะผัดไปแบบนี้คลุกๆๆกันจนกระเทียมหอมๆออกกลิ่นกับพริก แล้วก็โปะด้วยพริกไทยก็เสร็จแล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หอมพริกไทยขึ้นมามากเลยกับกระเทียม เมนูนี้ทำง่ายๆแต่เปลืองข้าวมากเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ผัดไฟอ่อนๆให้ พริกแห้งกับกระเทียมพอเหลือง หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเมนูนี้ หมูยอทอดกระเทียม หรือกระเทียมพริกแห้งค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ รอให้กระเทียมเหลืองนิดนึงก็ตักไปทานได้เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะกระเทียมอย่าให้สีเกาะนี่มากๆนะคะแค่พอเหลืองๆแค่นี้ก็พอค่ะ เดี๋ยวมันจะร้อนในกระทะอีกแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกไทยแล้วแต่เราชอบเลยค่ะ เราพอจะใส่แค่นี้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หมูยอพริกไทยดำทอดพริกแห้งหรือผัดพริกแห้งค่ะเพื่อนๆค่ะหอมๆใส่กระเทียมเยอะๆค่ะนี่ค่ะสุกแล้วค่ะเรามา ไปทานตักไปทานที่ทำงานค่ะวันนี้ค่ะขออนุญาตปิดแก๊สค่ะ ใส่ทัพเปอร์แวร์ไปทานที่ทำงานอุ้ยขออนุญาตนะคะขอใส่ทัพพี นี่ค่ะหมูยอผัดพริกแห้งหอมหอมไปทานที่ทำงานกันนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจค่ะสุภาพรจะเอาสูตรไว้ใต้คลิปค่ะ